เอานะครับก็คือวันนี้เราจะมาทำโจทย์นะครับ ก็คือโจทย์ในที่นี้จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับวงกลมนั่นเองก็คือ เราจะมาดูกันเลยก็คือโจทย์บอกว่าให้ เอ ดี อ่านี่ขออนุญาตนะครับ ก็คือพอดีพื้นที่ไม่พอดูรูปแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะอ่านโจทย์ให้ฟังอ่าเขาบอกว่า ให้ เอ ดี นะครับ ก็คือในที่นี้คือเส้นนี้ เอ ดี ขนานกับ บี ซี นะครับ และ เอ ซี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม O อ่าพอเราบอกว่า เอ ซี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม O แสดงว่าจุด A และจุด C เป็นไงครับ อยู่ในวงกลมอ่าจงพิสูจน์ว่า ดี เอ บี ของเรานะครับจะเท่ากับ เก้าสิบ องศาอ่าในที่นี้เรายังไม่รู้นะครับว่าสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นสี่เหลี่ยมชนิดใดอ่า ทีนี้ แน่นอนครับก็คือเราบอกว่า เราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสามเหลี่ยม อ่ะ ขอโทษนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำโจทย์นี้กันนะครับ เราก็ต้องมา ดู ดูกันก่อนว่า โจทย์ให้อะไรมาและเราจะสามารถวิเคราะห์อะไรได้บ้างจากโจทย์นี้นะครับ เอ่อทีนี้เนี่ยเราต้อง ถ้าสมมุติเรารู้ว่าจุด D และจุด B ของเราเนี่ยมันอยู่บนวงกลม O ใช่ไหมครับ จะเห็นว่ามันก็จะมีทฤษฎีบทหนึ่งที่เคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่า มุมในครึ่งวงกลมจะเท่ากับหนึ่งมุมฉากเสมออ่าถ้าสมมุติเรา พิสูจน์ได้ว่ามุม D จุด D ในที่นี้จุด D ตรงนี้นะครับ และจุด B ตรงนี้ เท่ากับเท่าอยู่ในอยู่บน วงกลม O นะครับ เราก็จะบอกได้เลยว่า จุด A B C D เนี่ยเราลากแล้วเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยมนี้ก็จะเรียกว่าสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมนั่นเองอ่า ถูกไหมครับ ทีนี้เมื่อสี่เหลี่ยมนี้แนบในวงกลม ถูกไหม มุมในครึ่งวงกลมจะเท่ากับ เก้าสิบ องศาครับอ่าตรงนี้ถ้าสมมติเราสามารถพิสูจน์ได้ว่า จุด B และจุด D นะครับ เท่ากับเท่ากับ เก้าสิบ องศาอ่า อ่าขอโทษครับ ก็คือถ้าเราบอกได้ว่าจุด B และจุด D เนี่ยอยู่บนวงกลม O อ่าเราก็จะสามารถใช้ทฤษฎีบทหนึ่งที่บอกว่า มุมในครึ่งวงกลมก็จะเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเองอ่า ก่อนอื่นเราก็จะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า มุม A B C D ของเราเนี่ย เป็นไงครับ เป็นสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมอ่าทีนี้เราก็จะต้องมาทำมารู้จักกับทฤษฎีบทนี้ก่อนเลยก็คือ เราบอกว่าถ้า A B C D เป็นรูปอ่าขอโทษนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ อ่าเราบอกว่า อ่ารอภาพชัดไหมครับ เราบอกว่าถ้า A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมและมุม A B C บวกมุม A D C เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอ่าในที่นี้เราบอกเลย A B C ก็คือมุมนี้อ่า และมุม A D C เท่ากับ เก้าสิบ องศา ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่เรารู้และโจทย์กำหนดให้อ่า เราก็จะบอกได้เลยว่าจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามุม เอ บี ซี และมุม เอ ดี ซี มันอยู่ตรงข้ามกันนั่นเองอ่าดังนั้นเราจะอาจอาจกล่าวได้อีกอย่างหนึ่งว่า ถ้ารูปสี่เหลี่ยมนะครับมีมุมตรงข้ามเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่า แล้วสี่เหลี่ยมรูปนั้นก็จะสามารถแนบในวงกลมได้ อ่า ทีนี้ เราก็จะมา พิสูจน์กันว่าสี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ย มันก็จะแนบในวงกลมได้เช่นเดียวกัน แต่เราจะพิสูจน์ยังไงครับวันนี้เราจะนำเรื่องของการสร้าง มาช่วยในการพิสูจน์ของเราอ่า ทีนี้คุณบอกว่า เราก็จะขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะลากส่วนของเส้นตรงอ่าจากจุด D ไปยังจุด B นะครับ อ่าลากส่วนของเส้นตรงจากจุด D ไปยังจุด B แล้วจะเห็นไหมว่าส่วนของเส้นตรงที่เราลากเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะแบ่งสี่เหลี่ยม ออกเป็นสามเหลี่ยมสองรูปด้วยกันก็คือหนึ่งรูป เอ ดี บี อ่านี่คือรูปสามเหลี่ยม เอ ดี บี และรูปสามเหลี่ยม ซี บี ดี อ่า ทีนี้นะครับก็ จะเห็นว่า เราก็ สร้าง จุดกึ่งกลางของ ส่วนของเส้นตรง ดี บี อ่าทีนี้เราบอกแล้วว่าเราจะใช้การสร้างนะครับมาช่วยในการประยุกต์ ประยุกต์ในการพิสูจน์ของเรา เราก็จะลากส่วนโค้งให้มันตัดกับ ส่วนของเส้นตรง ดี บี อ่า นะครับตรงนี้ นี่คือส่วนตัดถูกไหมครับ และเมื่อกี้เราให้เราที่เราลากเมื่อกี้เนี่ยเราจะให้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางนะครับคราวนี้เราก็จะให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางและทำเช่นเดียวกัน อ่า นะครับเราจะลาก ให้ส่วนโค้งทั้งสองเส้นตัดกันสองจุดอ่าก็จะเห็นว่ามันตัดกันที่จุดนี้และจุดนี้ใช่ไหมครับอ่าทีนี้เราก็จะลากเส้นตรงที่ผ่านทั้งจุดสองจุดนี้นะครับ อ่า จากที่เรารู้แน่นอนว่า ในเรื่องของหัวข้อการสร้างนะครับก็คือเรารู้ว่าถ้าเรา ทำแบบนี้เนี่ยเส้นตรงที่เรา ลากขึ้นมาตัดส่วนของเส้นตรง ดี บี เนี่ย มันจะแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง ดี บี ออกเป็นสองส่วนและตั้งฉากอีกด้วยอ่า ถูกไหมครับอ่า ทีนี้ ทำไงต่อครับ เราก็จะมาพิจารณา ด้าน เอ ดี ของเราเห็นไหมครับในที่นี้ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะครับก็ เราต้องการที่จะสร้าง วงวงกลมอ่ะขอโทษครับสามเหลี่ยมที่แนบในวงกลมอ่ะ ถามว่าทำไมถึงต้องสร้างสามเหลี่ยมที่แนบในวงกลมนักเรียนลองดูตรงนี้นะครับนี่ครูลองพอดคร่าวๆนะครับก็คือถ้าเรามีวงมีวงกลมหนึ่งวง เราบอกว่าสามเหลี่ยมแนบในวงกลม แสดงว่าจุดทั้งสามจุดของสามเหลี่ยมเป็นไงครับ อยู่ในบนอยู่บนวงกลมเช่นเดียวกันอ่าดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราสามารถสร้างวงกลมที่แนบในสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ ก็จุด A จุด D จุด B ก็จะอยู่ในในนะครับในวงกลมเช่นเดียวกันอ่าทีนี้มันก็จะเหลือแค่จุด C เท่านั้นที่เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันอยู่ในอยู่บนวงกลมนะครับ จึงจะพิสูจน์ได้ว่าสามเหลี่ยม A B C D ของเราเนี่ยก็จะแนบในวงกลมเช่นกันครับอ่าทีนี้เราก็ทำเช่นเดียวกับที่เราทำส่วนของเส้นตรง ดี บี นะครับอ่าทีนี้เราลองทำส่วนของเส้นตรง เอ บี ดูอ่าเราก็เหมือนเดิมครับก็คือเราต้องกางวงเวียนให้ยาวกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับอ่าเราให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางอ่าแล้วก็ลากส่วนโค้งนะครับอ่ามันกินโจทย์ไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับอ่าเช่นเดียวกันครับก็เราจะใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางโอเคก็จะเห็นว่าจุดที่ส่วนของเส้นตรงที่เราเพิ่งวาดเมื่อกี้เอ้ยขอโทษครับจุดที่เส้นโค้งที่เพิ่งวาดเมื่อกี้นี้ตัดกันก็มีแค่จุดนี้และจุดนี้ใช่ไหมครับอ่ากินโจทย์ไปนิดนึงนะครับก็เราก็จะลากส่วนของลากเส้นตรงผ่านจุดสองจุดนั้นนะครับก็จะได้จุดอ่าที่แบ่งครึ่งระหว่าง เอ บี ส่วนของเส้นตรง เอ บี และตั้งฉากอีกด้วย ทีนี้นะครับเราก็จะมาพิจารณาที่เส้นตรงที่เราสร้างขึ้นมาสองเส้นเนี่ยตัดกันที่จุดไหนครับตัดกันที่จุดนี้นั่นเองอ่าเราจะให้จุดตัดระหว่างเส้นตรงสองเส้นนะครับเป็นจุด O โอเคครับก็คือเราบอกแล้วว่า A B C D สี่เหลี่ยม A B C D ของเราแนบในวงกลมถูกไหมครับแสดงว่าจุด A จุด B จุด C จุด D อยู่บนวงกลมอ่าและพอพูดเมื่อพูดถึงวงกลมจะต้องมีจุดศูนย์กลางถูกไหมครับอ่าเมื่อมีจุดศูนย์กลางแสดงว่าจากจุดศูนย์กลางจะลากไปหาจุด A จุด B จุด C จุด D เป็นระยะทางเท่ากันเพราะเป็นรัศมีของวงกลมนั่นเองอ่าฉะนั้นผมก็จะกางวงเวียนนะครับให้มีมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ เอ อ่าในที่นี้เรายังไม่มีขอโทษครับก็คือกางความยาวด้านนี้ดีกว่าครับส่วนของเส้นตรง โอ ดี อ่านี่ครับเห็นไหมครับก็กางให้เท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ ดี นะครับและเมื่อกางเสร็จแล้วเราก็จะสร้างวงกลมโดยให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางนะครับลากไปทางด้านบนอ่า ทีนี้ครับเมื่อเราลองวาดครึ่งวงกลมจะเห็นว่าจุด D จุด A จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของเรา เออขอโทษนะครับ เป็นจุดอยู่บนวงกลม อ่า ทีนี้ถ้าเราลองลากต่อไปเรื่อยๆ ให้ครบวงกลม นักเรียนคิดว่าจุด C ของเราจะอยู่บนวงกลมไหมครับ อ่า ไม่ทราบนะครับ เราก็ต้องมาลองดูด้วยกัน อ่า เราก็เหมือนเดิมครับ ลากต่อไปเรื่อยๆ อ่า ทีนี้เราก็ลากครบวงกลมแล้วใช่ไหมครับ อ่า เมื่อเราลองลากครบแล้วจะสังเกตเห็นว่าจุด C ของเราก็อยู่บนวงกลมเช่นกัน นั่นเป็นเพราะอะไรครับ อ่า ทีนี้เมื่อเราลองพิจารณาดู เห็นไหมว่ามุมตรงนี้เป็นมุมฉากถูกไหมครับ อ่า ทีนี้เนี่ย เห็นไหมว่าพอจุด C ของเราเราลองดูแล้วว่าเป็นจุดบนวงกลมถูกไหมครับ อ่า ขอโทษครับ อ่า เราลองดูสามเหลี่ยมรูปนี้ก่อน สามเหลี่ยม ดี เอ บี ของเราเนี่ย มันเป็นสามเหลี่ยมที่แนบในวงกลม ถูกไหมครับ อ่า ซึ่งแนบในวงกลมไม่พอ ยังอยู่ในครึ่งวงกลมอีก จากทฤษฎีบทที่เราเคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ มุมในครึ่งวงกลมจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งมุมฉาก อ่า แสดงว่ามุม ดี เอ บี ของเราก็จะเท่ากับ หนึ่งมุมฉาก เห็นไหมครับ อ่า และจากที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยเราบอกว่ามุม D และมุม B เนี่ย เท่ากับ เท่ากับ รวมกันได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหมครับ อ่า รวมมุมนี้อีก เก้าสิบ องศา มันเลยส่งผลให้มุม C ของเราเนี่ย เท่ากับ เก้าสิบ องศาด้วยเช่นกัน อ่า ฉะนั้นเนี่ย มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ของเราเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง อ่า ดังนั้นเราก็อาจกล่าวได้ว่า เอ บี ซี ดี ของเราเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก็จะแนบในวงกลมได้เช่นกัน อ่า ทีนี้เราลองมากลับมาที่โจทย์ของเรา อ่า นะครับ เราบอกว่าเราให้ เอ ดี เอ ดี ขนาน ซี บี นะครับ แสดงว่าจากทฤษฎีทฤษฎีบทของบทนิยามของเส้นขนานนะครับ มุมแย้งก็จะมีขนาดเท่ากัน ใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้ผมให้เป็น x นะครับ และเราบอกว่า ถูกไหมครับ อ่า ทีนี้เนี่ย ผมก็ให้ตรงนี้เป็น y มุมแย้งก็จะเท่ากัน อ่า สังเกตเห็นว่า x บวก y x บวก y ของเราเนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่ครับ อ่ะ เรายังไม่รู้ ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่ามุม x นี่อ๋อขอโทษครับ มุม ดี เอ ซี ของเราเป็น D A อ่า D ดี เอ บี เป็นมุมที่โจทย์ต้องการหานั่นเองก็คือแสดงว่าเราต้องพิสูจน์ได้ว่า มุม x บวกมุม y ต้องเท่ากับ เก้าสิบ องศา อ่า ถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ย ทีนี้ ครับ อ่า และโจทย์ยังบอกอีกว่า มุมอะไรนะครับ มุม เอ ดี ซี บวกมุม เอ บี ดี อ่า เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถูกไหมครับ มุมนี้เท่ากับมุมนี้ รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่า ทีนี้จากทฤษฎีบทที่เราพูดเมื่อกี้เราบอกว่าเรา A B C D A B C D เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ และมุม มุมตรงข้าม อ่า ในที่นี้เราใช้คำว่ามุมตรงข้ามนะครับ มุม A B C และมุม A D C รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อืม มุมนี้จะเป็นมุมฉากไหม ไม่รู้นะครับ แต่สองมุมนี้เนี่ย อ่ะ มุมขีดหนึ่งขีดกับสองขีดนะครับ รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มันก็เลยส่งผลให้อะไรครับ ให้สี่เหลี่ยม A B C D แนบในวงกลมเช่น เช่นเดียวกัน อ่า พอมันแนบในวงกลม อ่ะ เขียนใน เขียนให้เรียบร้อยนะครับ การพิสูจน์ของเรา เนื่องจาก โจทย์กำหนดว่าอะไรครับ เอ ดี ซี ของเราเนี่ย บวกกับ เอ บี ดี มุมนะครับ มุม เอ ดี ซี บวกมุม เอ บี ดี เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จึงส่งผลให้อะไรครับ อ่า ทฤษฎีบทที่เราพิสูจน์กันมาเมื่อกี้ เราบอกว่าสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ของเรา จะแนบในวงกลม อ่า ทีนี้เนี่ย เราย้อนกลับมาที่ตรงนี้ครับ เราบอกว่า พอเรารู้ว่าสี่เหลี่ยม A B C D แนบในวงกลม ถูกไหมครับ แสดงว่าจุด B และจุด D ของเราจะอยู่บนวงกลม อ่า เราบอกว่า เอ ซี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ดังนั้นมุม B ของเราก็จะเป็นอะไร ก็จะเป็นมุม เก้าสิบ องศานั่นเอง อ่า ตรงนี้ สัญลักษณ์นี้นะครับ ถูกไหมครับ อ่า ทีนี้เนี่ย เมื่อสองมุมนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้ อ่า ก็บอกได้เลยว่า เนื่องจาก มุม ดี เอ D อะไร ดี เอ บี เราบอกว่าเราเรามาพิจารณามุมตรงข้ามฝั่งนี้นะครับ อ่า ดี เอ บี บวกกับ ดี ซี บี อ่า จะเท่ากับ เห็นไหมครับ ขอโทษครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถูกไหม อ่า แต่เห็นไหมครับว่ามุม ดี เอ บี และมุม ดี ซี บี ของเรา มันเป็นไงกัน มันเท่ากันถูกไหมครับ อ่า ฉะนั้นเนี่ย มุม ดี เอ บี บวกมุม ดี ซี บี เราอาจเขียนได้ว่า เป็นมุม ดี เอ บี บวกกับมุม ดี เอ บี อ่า เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สองมุมที่เหมือนกันรวมกันได้เป็นอะไร สอง คูณกับมุม ดี เอ บี เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่า ตัดทอนกันสุดท้ายก็จะเหลือมุม ดี เอ บี เท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง ก็จบการพิสูจน์ของเรานะครับ อ่า ในวันจะเห็นว่า ทฤษฎีบทของเราก่อนที่เราจะนำมาใช้ เราก็ต้องมีการพิสูจน์ก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจและการนำทฤษฎีบทนั้นไปใช้นะครับ อ่า ส่วนในวันนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ